สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวครับ วัดหลวงปู่หมุนคือเก่าแล้วครับ มาอยู่เรื่อยๆ ครับ ไปครับ เดินชมนะครับ เริ่มแรกมาเบิ่งสระน้ำก่อนครับ เบิ่งพญานาคครับ เบิ่งสระน้ำครับ มากับยายแหม่มกับลูกชายหลายคนเลยครับ ใช้ปลาสลามมาใส่ ไม่ปลาสลามเลย มาถ่ายรูปไปเร็ว มาถ่ายรูปไปเร็ว ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปเร็ว
ดูจะไปดูขา
<laughs> ส้น เนี่ยเว้นผัก บ่ก้าวขาเลย
อย่าขึ้นไป มาตรงนี้ มาตรงนี้
สระน้ำครับ ศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำ ไหว้ปู่แล้วไปหยอด หยอดตู้แล้วบักหลาเร็ว รางวัลที่ 1 เลยเด้อ อะไร อะไร อู้ย ปลา อู้ย ปลา ดูปลาสิ อุ้ย
มีปลาฉลาม
ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก
ปลาฉลาม ปลาดุก
โอ้ย ปลาดุกยักษ์ครับ
ปลาฉลามมีเยอะแยะ
สระน้ำครับ ปลาเลี้ยงปลาดุกยักษ์ครับ ไหนปลา ไหนปลา อยู่ไหนปลา เห็นปลาไหม
มีปลาฉลามได้ไหม
ปลาดุก
ฉลาม มีปลาฉลาม มีปลาฉลาม
ลงวัดลงเร็ว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากไหม
เห็นไหม เห็นไหม
ไหนตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ พาน้องกองผมมาอาหารปลาครับ เอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ย
ใหญ่นะ
จะเอาไหมได้ จะลงไปจับให้ เอาไหม
ฉลามกิน
เออ
เอ้ย
ปลาฉลาม
หิวหลาย
กินบ่ทัน ตัวใหญ่นะ กินบ่ทัน
อ้าปากรับเลย
ตัวใหญ่แฮงตัวนี้
หวานไปใกล้แน่ป้าป่ากินน้ำแน่
คุณป้าปาก ป้า ป้าปากป้าตะเพียนแลดว่ามันเขามาบ่ได้ข้าปลาดุก เอ้ย
อุ้ย
ซื้อมีไว้กระสอบพุ่นแล้วสิพ่อ <laughs> ให้ลูกหลานมันมาเด้อซื้อมาถวายให้จัก
แม่
เอา
หลายๆสอบ
หาบ้ารูด
หลายแม่ซื้อมาจากกระสอบสองกระสอบพุ่นล่ะ
เอาหาบ้า
อืม แบบหลายเลย
โยนไปไกลๆกล้อง
อ้าว
โยนไปอีกโยนไปอีกโยน ไปอีกโยนไปอีกเร็ว
มันสิถือต้นละหยิบบ่ล่ะว่ามันคือหลายแท้
แต่มันหลายแหง
ไปเอามันพอ
เอาโยนลูกนั่นเห็นไหม
นั่นเฮียถิ่
เอา
มันก็มาทางนี้แม่บอกว่ายืนเก้าอี้นั่นไง
มแล้วบ่อนหลาย ตกแหน่
เทลงจากสอบหนึ่งเนาะแล้วดิเอเลีย เดี๋ยวผมปวดผานก่อน
โอ้ก็ร้องไห้หลังจะเกลือจะขาด
สิมาอีกเนาะมาแล้วมา ซื้อมาเลยเนาะ
แม่กับเธอนะ
อ่ะโยน
ทำบุญทำทานมาเลี้ยงผู้เลี้ยงป้า
เดี๋ยวจะนั่งล้างมือเร็วๆ
เดี๋ยวบุญคือเก่า เขาชุกก็ได้เขาชุก
ไหนปลาใหญ่ไหนปลาใหญ่ตัวไหน
มาใหญ่
เขาชุกเอามา
ไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหมเห็นไหม
หน้าเฮา
มาหากลางกลางแล
หืม้
ว
มาหากล้องแล้วเหรอ
มานี่มานี่มานี่
มาหากล้องแล้วเหรอ
ขาเฮา
มามันแล้วอ่ะ
ว้ายตัวใหญ่มากเลยครับ
มาเข้าไอแล้วอ่ะ ครับ
โอ้กำลังโยนเลยดิ ไหนล่ะ อย่างเยอะ
ดอกจานครับสัญลักษณ์ของวัดปัญจานครับ เอาไปเสียบบ้างไปเสียบบ้าง เดี๋ยวทำบุญเด้อ เอาเสียบเสียบ หลวงปู่หมุนจำลองครับ องค์ใหญ่ครับ กราบปูแล้ว
แม่จะจุดก่อน แล้วแม่จุดให้แม่
สรีระร่างของหลวงปู่หมุนครับ
เจ้า
ขอลูกหลานได้ช่วงได้เศร้าขอลูกหลานหายเจ็บหายจน
หายเมื่อที่แนวนั่นละ
ให้อยู่ดีมีแห้ง ร่ำร่ำรวยๆสาธุ
เอามา
อืม นะครับ
ไหนมาไว้ไหน ไม่พอแล้วอันนี้ตีกันนั่ง
เอาตีของ
ที่ของอยู่บ่
ไปให้ญาตีได้ป่ะนี่
อยากน่าหนา
นี่ขอพร
เออให้ญาตีด้วย
หยอดเหรียญใส่ตู้ขอพร
ญาตีด้วย
ตู้ไหนล่ะ
ตู้ได้ก็ได้ตู้นี้ก็ได้
อีเจ้
เดี๋ยว
บรรยากาศโดยรอบ อากาศโดยรอบครับ
ไม่ร้อนหรอก
โบสถ์ หลวงปู่หมุนครับ ในเวลากลับบ้านแล้วบ่ยายแหม่ม กลับบ้านก่อนครับ วัดหลวงปู่หมุน อย่าจับอย่าจับ บรรยากาศ